เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือคู่มวยไทยครับของป่าตองคอมแบทครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมครับ แหม คู่นี้เปิดหัวขึ้นมาบอกว่าแหม ใครไม่ได้ดูนี่เสียดายแย่เลยครับ เพราะเป็นคู่มวยที่น่าจับตาครับ อยู่ในรุ่นพิมพ์นิยมครับ น่าลุ้นน่าชมครับ ชกในพิกัด 107 ปอนด์ครับ เดี๋ยวตอนนี้ทั้งคู่ก็ผ่านการทำน้ำหนักชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ มาดูทางด้านขวามือผมนี่แหละ ประกายเพชร Samila ยิมครับ ไฟต์ที่แล้วต่อยคิกบ็อกซิ่ง โอ้โห เตะคู่ต่อสู้แบบขนาดไม่เคยต่อยคิกบ็อกซิ่งเตะเสีย
ครับ
แหม แล้วถ้าเจอมวยไทยนี่จะหนักกว่าเดิมอีกไหม เพราะว่าเราถนัดมากกว่าคิกบ็อกซิ่ง
ใช่ครับ
เพราะหมัดเท้าเข่าศอกได้หมด
ใช่ครับ
เอาเลยครับ แหม วันนี้มั่นใจแน่นอนใช่ไหม บอกแฟนๆ บอกว่าไว้ใจได้เลยคืนนี้
ไว้ใจได้
พรุ่งนี้นะ ไม่แพ้แน่เลย
ไม่แพ้
มาจากไหนนี่มวย
มาจากพัทลุง
พัทลุง บอกคนพัทลุงเลย
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ใส่ผมเต็มที่
ครับ ได้เลยครับ
<laughs> มีรถขายรถ มีบ้านขายบ้านนะ โอเค ตอนนี้อายุเท่าไหร่
16 ครับ
16 ปี โอ้โห นี่ถือว่ารุ่นนี้ของทางด้านหนุ่มน้อยเอกเป็นรุ่นพิมพ์นิยมทั้งนั้นครับ เอาละครับ เมื่อดูทางด้านประกายเพชรถือว่าแหมสดเหลือเกินครับ มาดูทางเดโชบ้างครับ เดโช นักชกจากปัตตานีเหมือนกัน โอ้ มาที่เดียวกันนะครับ เคยเห็นเขาชกไหมเนี่ย
ไม่เคย
โอ้ เขามีระดับนะ กลัวไหมเนี่ย เจอมวยเจ้าถิ่น
ไม่ครับ
เขาต่อยได้น่ากลัวมาก เขาเคยต่อยกรุงเทพ ต่อยมาหมดแล้วนะ ตอนนี้เขาตกไฟต์ เลยมาต่อยที่นี่ สู้ได้นะ ซ้อมมาดีไหม ทำดีไหม ซ้อมดีไหม
ดีครับ
ซ้อมมาสักเดือนได้ไหม
ประมาณ 3 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ได้ครับ
3 อาทิตย์นะ ครับ เขาเป็นมวยที่มีเตะดี แข้งดี เรามีอะไรดีเขาสู้เขา
ลองดูบนเวทีครับ
อ๋อ ต้องให้เราดูทีอีกแล้ว ส่วนมากพูดแบบนี้ทุกคนนะ นักมวยนะ กลัวเพื่อนรู้ หรือกลัวเพื่อน เอา ตอนนี้อายุเท่าไหร่
21 ครับ
21 โอ้ เขาเพิ่ง 16 แก่กว่า 5 ปี แต่ว่าเรากำลังจะกันพอดีนะ เอาเลยครับ บอกพี่น้องชาวปัตตานีนี่เป็นภาษายาวีหน่อย
ภาษายาวี
พูดยาวีบอกพี่น้องทางบ้านเชียร์ผมหน่อย
Mai kia tek male ni.
โอเคนั้น โอ้ ภาษายาวีนี่พูดง่ายนะครับ เอาละครับ อยู่กับคู่นี้บอกว่าแหม คู่เปิดหัวครับ น่าลุ้นน่าดูครับคู่นี้ครับ เพราะนั้นปาก 107 ปอนด์นี่เป็นมวยที่บอกว่าสนุกแน่นอนครับ เอาละครับ ลุ้นคู่นี้ครับ